สวัสดีค่ะ เราจะมาปลูกทุเรียนหมอนทอง
ครับสวัสดีครับนี่ก็
ยังไง
การปลูกทุเรียน โดยความสามัคคี ปลูกทุเรียนหมอนทองเข้าสวนพร้อมกันอยู่ด้วยกัน เราต้องรักกัน ทำงานเพื่ออัลลอฮ์ ครับนี่ก็เราจะมาปลูกทุเรียน เพื่อรับประทาน ในครอบครัว ถ้าเหลือเยอะก็เราจะได้ขาย ในวันนี้ก็ เรามาปลูกกันเลยครับ นี่ก็ทุเรียนกิ่งกระโดงครับ วันนี้เราปลูก ทดลองปลูกกิ่งกระโดง เราไม่เคยปลูกกิ่งกระโดงอยากทดลอง ปลูกดูแลง่ายโตเร็วหรือเปล่าครับ ถ้ากิ่งข้างก็ปลูกหลายต้นแล้ว อาการของ กิ่งข้างก็ ต้องใช้เวลานิดหนึ่งกว่าจะโต กว่าจะสวยส่งพุ่ม นี่ก็ กิ่งกระโดงส่งพุ่มสวยครับ นี่วิธีเดิมๆครับต้องตัดออก วิธีเดิมๆอันดับแรกต้องดูก้นถุง รากคดไม้ เขาเปลี่ยน เขาเปลี่ยนมันแล้ว ไม่มีคด ถ้ามันมีคดก็ ผ่าน ตุลที่ผมบอกว่า ลักษณะอย่างนี้ครับ เราวัดระดับ พื้นผิวกับ ปากถุงก็ ให้โผล่สูงนิดนึง ถ้าต่ำจมก็ เราเอา หน้าดินรองก้น รองก้นอย่างนี้ครับ เราเอามาวาง ตรงกระโดง ที่หลายคนบอกว่าโดน กระโดงสวย ส่งพุ่มสวย ออกลูกเร็วช้า ต้องรออีกสามสี่ปีครับ สามปีถึงสี่ปี ถุง นี้ก็ เรากลบข้างๆนิดนึงค่อยๆค่อยๆดึงขึ้น เพื่อจะไม่ให้ราก กระทบ หนัก เพราะว่าการเดินทางก็ โยกเยกหนักแล้ว รากกระทบก็อาจชะงัด การเจริญการเจริญเติบโตของ ต้นทุเรียน หลังจากปลูกหนึ่งเดือนก็เราจะมาอัปเดตว่า ต้นทุเรียนของเรา จะแตกยอดหรือว่าจะนิ่ง เราจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งครับ นี่ก็ เราดึงค่อยๆดึง นี่ครับ เอาออก เราสำรวจดูว่า รากข้างๆนี้มีหรือเปล่ารับแผลออกไหม ถ้าไม่แผลก็ ปกติเลยครับ ถ้าดินข้างๆไม่พอเราต้องเอา เอามาปิด ข้าง นี่ก็เราเตรียม ไม้ปักครับ วันนี้ก็ผู้ช่วยของเรามาช่วยครับ ผู้ช่วยปลูกทุเรียน ยังก็จะใส่ ที่สำคัญก็ ตรงปากปากปากก้นถุงนี่ก็ปากถุงนี้ อย่าให้กลบครับเพราะว่า รากของต้นต้นทุเรียนนี่ก็ ต้องการออกซิเจน เขาต้องการดินร่วนซุย ที่อากาศเข้าไปข้างในได้ นี่ก็เป็นเดือน สิงสิงหา หน้าฝน เราก็ไม่ต้องใช้สแลนไม่ต้องใช้ หญ้ามาปิด ก็ได้เพราะว่า ดินชุ่มชื้นครับ ต้นนี้ผมซื้อในราคาหกสิบบาท ต้นกระโดง ช่วงนี้ก็ราคา สายพันธุ์ทุเรียนหมอนทองก็ราคาถูกนะครับ ถ้าปีที่แล้วต้นขนาดนี้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ นี่หกสิบบาท เราปักกันเลยครับ ปักให้ห่างๆจาก นี่ประมาณนี้ครับ ให้ห่างๆ เพราะว่ากลัวโดนแทงราก นี่ก็เรามา เอา เชือกนี้ มาผูกเพื่อว่า ลมพัดจะได้ไม่โยกเยก จะได้อยู่กับที่ เราไม่ค่อยใช้เชือกฟางครับ เพราะว่าเชือกฟาง ความทนของเชือกฟางนี้ ทนนานครับ นี่เราใช้ ไม้ เพราะว่าถึงเวลาถึงฤดูก็ผุไปเองครับ เราปลูกทุเรียน เพื่อ จะได้โลกไม่ร้อน จะได้คลายออกซิเจนออกมา เราปลูกทุเรียน ปลูกผลไม้ผลเอ่อต้นไม้ทุกอย่าง บนแผ่นดินของเรา เราจะได้ อากาศบริสุทธิ์ เราพยายามหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีให้เยอะที่สุดเพราะว่าเราจะรักษาดินของเรา ดินของเรา ที่สะอาดและปลอดสารพิษ มีไส้เดือนเยอะแยะ ถ้าเราใช้สารเคมี ไอ จุลินทรีย์ ไส้เดือนก็หายไป ไอพวกนี้ที่รักษา ดินของเรา ให้สมบูรณ์ เราพยายาม หลีกเลี่ยง การใช้สารเคมี ก็เพราะว่าดินของเรานี้อุดมสมบูรณ์โดยธรรมชาติ สารเคมีทำให้อันตรายต่อสุขภาพคนปลูกและ คนบริโภค เราเน้นใช้ อินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์ครับ ปุ๋ยอินทรีย์จะได้ดูแล วงจรของธรรมชาติดูแลซึ่งกันและกัน หญ้าในแปลงเราจะไม่ใช้สารเคมีฉีดพ่นเราจะใช้ถาก ทานหญ้ากับเครื่อง นี่ก็ระบบกลไกของธรรมชาติจะได้ดูแลซึ่งกันและกัน หญ้างอกขึ้นมา เพื่อให้ดินชุ่มชื้น และจุลินทรีย์พืชสัตว์อะไรก็ใช้ชีวิตในดิน ก็จะบำบัดด้วยกัน ต้นของเราก็ จะได้จุลินทรีย์แร่ธาตุพร้อม ที่จะจะเจริญเติบโตต่อไปถ้าเราไปใช้ สารเคมี แน่นอนครับ สารเคมีจะให้ ธรรมชาติที่มาอาศัยในดิน สัตว์ ที่แมลงอะไร จุลินทรีย์ราอะไรก็หายหมด ระบบกลไกของธรรมชาติ ต้องเป็นขบวนการของ ธรรมชาตินั้นวงวงเวียนกัน ครับในวันนี้ก็เรา ก็ไม่มีความรู้จะแนะนำเพื่อนๆของเรา เราก็มีเท่าที่มีเข้าใจธรรมชาติ การเป็นคนเกษตรกร ต้องเรียนรู้ทุกวันไม่มีวันสิ้นสุด พืชแต่ละอย่างเราต้องสังเกตวิเคราะห์นิสัยของเขา เราอยู่กับ เกษตรกร เราต้องเข้าใจธรรมชาติเราต้อง คุยกับธรรมชาติให้ได้ หมายความว่าคุยไม่ใช่เราคุยกับปาก เราต้องดูนิสัย พฤติกรรมของหญ้าแต่ละต้นอาการเป็นยังไงลักษณะยังไง การเป็นเกษตรกรต้องรู้ภูมิศาสตร์หลายอย่าง ภูมิอากาศต้องรู้ ดิน ของเราต้องเราเราต้องวิเคราะห์ให้ออกว่า ดินของเรา ดินดีหรือเปล่าถ้าไม่ดีก็เรามาปรับปรุงดินดินให้ดีก่อน ไม่ใช่เกษตรกร ที่ธรรมดาครับเกษตรกรผู้วิเคราะห์ ด้วยตนเองศึกษาโดยตัวเอง ศึกษาแล้วมาปฏิบัติ แต่ละแปลงก็ต่างกันครับ บางคน ที่ดินก็ต่างกันครับดินทรายดินเหนียว ดินร่วน มันมีดินแต่ละแปลงก็ต่างกัน นี่ก็ผมจะบอกว่าเกษตรกร ต้องวิเคราะห์เองครับ วิเคราะห์ถึงขนาด ดินน้ำลมไฟ ชาวเกษตรกรต้องรู้ทุกอย่างแม้กระทั่งอากาศออกซิเจนความร้อนความเย็นความหนาว ต้องรู้ทุกเรื่อง ฝนตกเวลาฤดูไหนจะปลูกมันต้องรู้ทุกเรื่องครับชาวเกษตรกรนี้ เราดูเพลินๆว่า เกษตรกรนี้ง่ายที่สุดแต่ที่จริงพอเราลงมา ทำงานเกษตรกรแล้ว เราต้องวิเคราะห์ ด้วยตนเองเพราะว่าแปลงของเราติดกับคลองบนภูเขาติดทะเล ก็ การที่เราไปฝึกไปอบรมไปก็ มันไม่มี ที่ว่า แน่ชัดแน่นอนนอกจากว่าบุคคลนั้นที่ได้ความรู้จากการอบรมแล้วก็ต้องกลับมาในแปลงของเราวิเคราะห์ วิเคราะห์เองครับ ต้องมี ต้องเข้าใจว่าการปลูกทุเรียนนี้มันต้องมีความรู้ ต้องมีความรู้มาก ไม่ใช่ว่าปลูกแล้วทิ้งมาจะไม่ดูแล ต้องดูแลต้องรู้อากาศรู้ดินน้ำลมไฟดินของเราเราต้องรู้ว่า ดินดานหรือเปล่าถ้าดานก็ปรับปรุงเสีย และก็อากาศร้อนดินน้ำน้ำลมไฟ ลมคือออกซิเจนความร้อนความหนาว ไฟ ไฟก็ความร้อน ต้องรู้ทุกเรื่องการเกษตรกร ถ้าไม่ไม่ลง ไม่ลงมาทำงานเกษตรกร รู้สึกว่าการปลูก ทุเรียนง่ายที่สุดที่จริงก็ ต้องมีความรู้มากครับ วันนี้ก็ผม เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ